นี่หรืออาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่อย่างไรก็มิอาจทราบได้ แต่สนามแห่งนี้นั้น มีอาถรรพ์บางอย่าง ของเรื่องราวการแข่งขันที่ไม่คาดคิดมาก่อน ทีมชาติมหาอำนาจหลายทีมนั้น ได้เอาชีวิตเอาทีมมาจบที่นี่ในรอบน็อกเอาท์ แต่ย้อน ไปเมื่อเหตุการณ์เมื่อครั้งฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วนั้นสนามการศึกษาตลอดชีวิต Education Stadium แห่งนี้นั้น อันหรูหรามาเห่า สนามแห่งนี้ ทีมชาติเกาหลีใต้ก็เคย เป็นบอลรองที่สามารถคว่ำทีมชาติโปรตุเกสได้จนโรนัลโดเดินเข้าห้องแต่งตัวหลั่งน้ำตาร้องไห้มาแล้ว ต่อมาอีกทีมที่เป็นแจ็คล้มยักษ์อีกทีมหนึ่งในสนามแห่งนี้นั้นนั่นก็คือตุนิเซียที่เคยคว่ำฝรั่งเศสได้หนึ่งประตูต่อศูนย์มหาอำนาจแชมป์บอลโลกหลายสมัย เช่นกัน และอาถรรพ์ยังมีมาอย่างต่อเนื่องอยู่หนึ่งๆ ทีมอย่างโมร็อกโกนั้น โดนจุดโทษตัดเชือก หักเขากระทิง มหาอำนาจสเปน ไปได้อีกรายหนึ่งนั่นเอง และความชิบหายก็ยังมีมายังหมดไม่จบไม่สิ้นณสนามอาถรรพ์การศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต Education Stadium แห่งนี้นั้น ยังเคยทำให้เนย์มาร์บราซิลหลั่งน้ำตาร้องไห้มาแล้วนั่นเองกับการอกหักตกรอบน็อกเอาท์ในการดวลจุดโทษกับโครเอเชียที่มีฟีฟ่าแรงกิ้งที่ต่ำกว่า คว่ำโคตรบอลแซมบ้าเลิงระบำไปได้อย่างเสเดลอย่างอาถรรพ์อีกหนึ่งอาถรรพ์นั่นเอง เช่นเดียวกับหลายๆทีม ที่โดนแจ็คล้มยักษ์นัดที่ผ่านมา และนี่อาจจะเป็นอีกศึกนัดวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดี ที่สิบห้าค่ำคืน วันพรุ่งนี้นั้นระหว่างทีมชาติซาอุดิอาระเบียทีมอันดับที่ห้าสิบเอ็ดของโลกณปัจจุบันแบบเรียลไทม์ จะโคจรมาพบกับทีมชาติไทยช้างศึกของเราในฐานะทีมอันดับที่หนึ่งร้อยสามของโลกแบบเรียลไทม์ณปัจจุบันนั่นเอง จะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งอาถรรพ์ทีมแจ็คล้มยักษ์ ก็เป็นได้ณสนามการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต Education แห่งนี้ก็เป็นได้ บ่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ อาถรรพ์เสเดลเฮล ก็เป็นได้